สวัสดีครับ วันนี้ น้าเล็กมาแนะนำวิธีการขัดหัวเข็มขัดอีกหนึ่งวิธีนะ เมื่อวานนี้ก็จะเป็นวิธีการ แช่น้ำส้มสายชูนะ แต่วันนี้ เรามาดูว่าน้ำมะขามเปียกนะน้ำมะขามที่เรา ทำแกงทำอาหารกันนี่แหละนะ เดี๋ยวไปดูว่า เราจะทำแบบไหน น้ำมะขามเปียกก็จะเป็นแบบนี้แหละ น้าเล็กเอามะขามแล้วก็มา ขยี้ในน้ำนะเดี๋ยวเราจะ แช่หัวเข็มขัดเราเลยนะเนี่ย จุ่มลงไปเลย เอาด้านที่เราต้องการขัดเนี่ยจุ่มลงไปด้านล่างเลย เดี๋ยวจะแช่ไว้ประมาณสัก 5 นาที เดี๋ยวเราก็ ค่อยมาขัดกันนะ เนี่ยหลังจากเราแช่ไว้ประมาณสัก 5 นาทีนะมาดูความเปลี่ยนแปลง โอ้โห ไอ้ที่คราบดำๆนะหายไปหมดเลย เดี๋ยวน้าเล็กก็จะไปขัดอีกสักรอบหนึ่งนะเอาไป ก๊อตไปขัดแล้วก็ไปล้างน้ำออก เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งว่า มันจะเป็นยังไงดูผลกันนะหลังจากที่เราแช่น้ำมะขามไว้ประมาณสัก 5 นาทีนะน้าเล็กก็มาขัดด้วย มาล้างน้ำออกให้สะอาดนะล้างน้ำสบู่แล้วก็ขัดด้วยเนี่ย ใช้ ก๊อซเราธรรมดาเนี่ยแหละ ขัดหรือใช้ผ้าอะไรก็ได้นะ เพราะสมัยก่อนเราต้องไปใช้บรัสโซใช่ไหมตอนนี้ น้ำมะขามเปียกเป็นไงฮะ เงาวาวสวยงามเลย เนี่ยก็เป็นวิธีการง่ายๆนะที่เราจะ ขัดหัวเข็มขัดแบบประหยัดประหยัดนะ แบบง่ายๆนะใครก็ทำได้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ